เรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องของคนร้ายค่ะเป็นผู้ชายรูปร่างท้วมค่ะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบ้านหลังหนึ่งเหลือบเข้าไปเห็นในบ้านมีถังก๊าซหุงต้ม
ค่ะ
อืม
อ่ะหลังจากนั้นเกิดอะไรต่อ
แล้วยังไง
ค่ะ
ไปดูภาพดีกว่า
<chuckles> อ๋อ เออ
ประหนึ่งว่าหันไปเห็นคนรู้จักแวะไปทักทายหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> เออ
เขาเหลือบไปเห็นอุ๊ยบ้านนี้มีก๊าซหุงต้ม
เอาไปด้วยเลยค่ะ
มีถังอยู่
มีถังอยู่ก็เลย
ยูเทิร์นเลย
อ่ะยูเทิร์นเลยกลับรถมา
วาบ อืม
แล้วก็ทีมงานของเราก็ตัดให้ดูอีกภาพหนึ่งที่ขับออกมาก็คือมีถังก๊าซอยู่ด้านหลังแล้วเนี่ยนะคะก็คือไปขโมยเข้ามานั่นเองค่ะก็จุดนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลอุทัยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคนร้ายก็ขโมยถังก๊าซแบบนี้ไปเจ้าของถังก๊าซหุงต้มชื่อว่านางสบายทิพย์ค่ะ
คันนี้เนาะ
ท่านนี้อายุ
อา
หกสิบสี่ ปีเอาภาพให้ดูเลยนะคะท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ลึกเข้าไปด้านในแล้วก็ฝากถังก๊าซเอาไว้ที่บ้านญาติเพื่อจะสะดวกในการนำมาขายของตอนเช้าวันเกิดเหตุจริงๆเนี่ยคุณป้าแกเห็นนะว่าคนร้ายกำลังยกถังก๊าซขึ้นรถจักรยานยนต์ยายแกก็พยายามที่จะตะโกนไล่หลังไปแล้วอ่ะแต่ว่าวิ่งออกมาไม่ทันจริงๆยอมรับว่าแค้นมากเพราะว่ากว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทเนี่ยมันลำบากจริงๆค่ะ
ทำงานนะตีสามครึ่งต้องตาต้องตื่นแล้วนะอายุหกสิบกว่าแล้วน่ะ แล้วออกไปขายของนะกว่าจะได้กลับบ่ายเย็นนู่นนะกว่าจะได้มาน่ะ คิดดูเนี่ยไปซื้อมาใหม่เนี่ยสามพันนะเดี๋ยวนี้เจ็บใจมากอยากได้ตัวมันถ้าได้ตัวมันมานะขอทีหนึ่ง
ซื้อ ทำอะไร
คิดไว้ในใจจิกหัวแล้วมือทิ่มตา
ทำทำไมทิ่มตา
อ้าวเจ็บใจมันไงตาดีนะเขาคุมไว้ไม่เอาไปได้เออแค้นเคืองบอกให้ด้วย
อืม
อาแค้นแค้น
อ่านี่แหละเป็นความทุกข์ใจของคุณป้าขออนุญาตเรียกคุณป้ากันแล้วกันเมื่อกี้
ใช่
ค่ะ
ขออภัยป้าบ้างยายบ้างขอเป็นคุณป้าแล้วกัน
เดี๋ยว คุณไปว่าคุณป้าเขาอายุเยอะเกินไปเนี่ย คุณจะโดนทิ่มตาเอานะ
เออ
ใช่แกก็คง
แกจะโดนเอานิ้วจิ้มตานะ
คงโมโหนะ ก็คงนึกไปว่าถ้าได้เผชิญหน้ากันเนี่ย
ค่ะ
หือ จิ้มเลยตาดีนัก
เออ
<chuckles>
อย่าทิ่มตาหนูนะคะเมื่อกี้หนูหนูเอ่ยผิดไปนิดเดียว
เออ <chuckles>
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ